สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้ข้อความที่อยากส่งถึงคุณจะมีเรื่องใดบ้างนะคะ ข้อความจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ ข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้ คุณได้ไพ่ใหม่ใบนี้นะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ คุณเหมือนเป็น healer คุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า คนที่คอยเยียวยารักษาจิตใจ คุณเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นครู หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ให้ความรู้ให้กับผู้อื่นได้ในช่วงนี้นะคะ คุณมีความสุขกับงานที่คุณทำ คุณมีพลังเหลือเฟือมากๆ เป็นพลังงานที่ดีมากๆที่เข้ามาในคลิปวันนี้ พลังงานของ ของคนที่ของ healer ของของคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นทางด้านจิตวิญญาณ หรือถ้าไม่ได้เรื่องจิตวิญญาณก็จะเป็นหมอพยาบาล คุณครู หรือคนที่ให้ความรู้ผู้อื่นเป็นโค้ชเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเป็นพลังงานตรงนี้เข้ามา แล้วก็สิ่งที่อยากจะสื่อสารกับคุณเลยก็คือว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว มันคือเส้นทางของคุณ แล้วเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณมีความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากขึ้นจากภายใน เพราะ เพราะว่าตัวคุณเอง เอ่อ มันเหมือนว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ พลังมันจะเหลือเฟือมากๆในการทำสิ่งที่แม่หมอบอกไป คือพลังงานของ ของการเยียวยารักษาผู้อื่น พลังงานของ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนคอย support คุณในด้านนี้ด้วยอ่ะ มันส่งผลให้ ให้คุณทำมันได้ดี แล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ ถ้าทำตามเจตนารมณ์คนที่เข้ามาพลังงานนี้คุณต้องเข้าใจเลยว่าตัวคุณเองเป็นผู้เสียสละ ตัวคุณเองยอมที่จะเสียสละ และในความเสียสละคุณไม่ได้หวังผลตอบแทน ใครเขาจะคิดยังไง ใครเขาจะ เอ่อ มีความรู้สึกว่า เออ ทำดีกับใครแล้วใครเขาจะไม่ได้ให้ความดีกลับมา คุณก็ไม่สน เพราะคุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าคนที่คุณช่วยเหลือไปแล้วเขาจะจำคุณได้หรือเปล่า เขาจะรู้เห็นคุณค่า คุณไม่ได้สนใจตรงนั้นนั่นคือพื้นฐานของชีวิตของคุณ นั่นคือพื้นฐานของจิตวิญญาณภายใน เป็นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งบริสุทธิ์ สวยงาม แล้วก็ดีมากๆ ตรงนี้ข้อความวันนี้อยากจะตอกย้ำว่าคุณมาถูกทางแล้ว แม่หมอไม่รู้ว่าคุณทำอะไร แต่สิ่งที่ทำมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความสวยงาม ความหอมหวานจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอน คุณจะโดดเด่น สวยงาม จากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง ข้อความวันนี้ทรงพลังมากๆ แม่หมอก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ยืนยันความเป็นตัวคุณ ให้กับคลิปนี้ว่านี่แหละคือตัวคุณจริงๆ แม่หมออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วมันใช่ มัน มัน มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ คุณกำลังจะได้สร้างความยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตหนึ่งที่คนเราจะสามารถทำได้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ